ธรรมดาของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานั้น ย่อมเป็นผู้ไม่โอ้อวดคุณวิเศษ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องฤทธาปาฏิหาริย์ ถึงแม้ว่าจะทำได้ เพราะอบรมจิตใจมาดีแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็มีพุทธบัญญัติตรัสห้ามไว้ สำหรับเหตุผลที่ทรงห้ามนั้น เราก็ลองคิดดูก็แล้วกัน ถ้าพระสงฆ์ซึ่งได้ฌานโลกีย์เกิดแสดงฤทธิ์ขึ้นมา ใครรู้เข้าก็ย่อมมาหา และถ้าพากันมามากๆ แล้ว ท่านจะเอาเวลาที่ไหนประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป ในเมื่อไม่มีเวลาได้ประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป และประกอบกับมีลาภสักการะเกิดขึ้นมากมาย ก็อาจทำให้เกิดติดหลงในลาภสักการะ